สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้พูดกันเรื่องของรถนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าคนที่หลงรักในกีฬามอเตอร์สปอร์ตเขาบอกว่าเสียงของรถนั้นมันเซ็กซี่จริงๆเซ็กซี่ถึงขนาดต้องเดินทางไปญี่ปุ่นไปยุโรปเพื่อไปชมการแข่งขันรถแข่งระดับโลกแต่มาณวินาทีนี้ไม่ต้องเดินทางไกลๆอีกแล้วเพราะประเทศไทยก็มีสุดยอดการแข่งขันรถเช่นเดียวกันนะครับกับรายการ Thailand Super Series ซึ่งสุดสัปดาห์นี้มันกันสนั่นบุรีรัมย์อย่างแน่นอนเรา จัดไป เสาร์อาทิตย์นี้จัดไปเอาใจคน love รถกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Thailand Super Series การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยรถทุกประเภทมากกว่า 300 คันบู๊กันมัน ที่สำคัญมีซุปเปอร์คาร์ตัวพ่ออีกมากกว่า 30 คันมาให้ดูกันณสนามมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกบุรีรัมย์ International Circuit รถสวยซิ่ง สนามสุดหรู Thailand Super Series ณ บุรีรัมย์จัดไปเสาร์อาทิตย์นี้ 10 โมงเช้ายัน 6 โมงเย็น คนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่ารถในฝันของนักกีฬาชื่อดังต้องเป็น รถสปอร์ตคุณผู้ชมครับอาจจะบอกว่าจริงบางคนอาจจะบอกว่าไม่จริงเพราะบางคนมีลูกมีครอบครัวสปอร์ตเล็กเกินไปอาจจะพาทั้งบ้านไปไม่ไหวฉะนั้นซุปตาชอบรถแบบไหนเรา จัดไป make เงินกันร้อยล้านพันล้านซุปตาขับรายการ Range Rover คือรถ SUV สัญชาติอังกฤษนะครับที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดคือเป็นรถอเนกประสงค์ที่เหมาะกับนักบอลเพราะว่าใหญ่เก็บของได้เยอะขับนานก็ไม่เมื่อยยืดเส้นยืดขาได้เพราะที่อังกฤษนี่หากคุณเจอรถติดก็พอๆกับบ้านเรานะฮะคันละ5,300,000 บาทเป็นที่นิยมขนาดไหนเวนรูนี่แมนยูไนเต็ดและจอห์นเทอรี่เชลซีต้องซื้อ แต่หากคุณอยากหรูบวกแรงขึ้นมานิดนึงก็ต้อง Bentley Continental GT ใครเห็นก็ต้องโอ้โหมองกันคอแทบหัก Continental GT ครับเป็นรถ 2 ประตู 4 ที่นั่งคันนี้เร็วผสมหรู 6,800,000 บาทแต่หากอยากเด่นคูณ 2 ต้องแบบมาริโอบาโลเตลลี่กองหน้าอิตาเลียนของลิเวอร์พูลพี่แกแรปเป็นลายทหารเลยฮะ ดูราคารถที่นั่นน่าอิจฉามากนะครับเพราะถ้าเกิดเข้ามาเมืองไทยราคานี่ต้องคูณ 3 เป็นอย่างน้อยแต่หากคุณเจ๋งจริงดังจริงเจ๋งสุดครับฟรีไม่ต้องซื้อเพราะว่ารถชื่อดังจะเชิญให้คุณมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็บอกเอาไปขับเลยฟรีๆและแน่นอนคนนั้นก็ต้องเป็นคนพิเศษ The Special One โจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมเชลซีนะฮะเพราะว่าจากัวรถหรูเสือดำเลือดอังกฤษบอกพี่มู มาเป็นพรีเซนเตอร์ F-Type Sport 2 ประตู 4 ที่นั่งคันละ4,200,000 บาทหน่อยและเอาไปเลยฟรีๆ 1 คันพี่มูบอกว่า
Chapai, not bad.